สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ
แต่ปีนี้เขาจะให้เล่นบอ
ตลาดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์ครับผม
จะให้ยิ่งน้ำกันบอ จะให้สาดน้ำกันบอ
สินค้ามีเยอะแยะมากมายครับ
ให้ล้างแต่เมื่อผู้เฒ่า
มีหอดเชื้อเฮ็ดมาขายวันนี้
ล้างเมื่อเสียตังค์พร้อมนี่
ครับ เห็ดนางฟ้าครับสองสามวันเปิดขายได้เลย
เนาะ ล้างก็มองมันซ่องกันเด้ผู้เฒ่าก็ได้
มะม่วงครับ น่ากินมาก
จะยืนบ่นอจะยืนบ่นอจะจักย่อย่ออยู่
เป็นไฟครับเบเกอร์ครับไก่เขย่า
ปีใหม่บ้านเฮาแต่สงกรานต์นะฮะ Happy New Year ก็ใกล้จะถึงแล้ว
ผักบ้านครับฝั่งนี้ไข่เป็ดสด
ก็ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพ หน้าร้อนก็เข้ามาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยว
มีโอกาสมีเวลาก็มานะจ๊ะ
เอ้าอยู่อย่างนี้แหละ เพราะประเทศบ้านเรานี่มันเป็นประเทศ
ผักบ้านครับ หน่อไม้สมทำเอง
เมืองเกษตรนะฮะถ้าไม่มีความเอ้าความร้อนข้าวก็ไม่ออกรวง
พริกป่น เป็นด้านขนมปังสดๆครับ
เนาะผักผลไม้ก็ไม่ออกลูก
สุดรอครับคนขาย
ครับ จะไปปลูกแต่
เป็นซูชิครับ
มะพร้าวแถวริมทะเลก็ไม่ไหวแล้ว
มีหลายหน้า
เนาะ
อ้าไม่ยอมเดินหนีเลยนะลูกพี่วันนี้
ต้องมีผักหอมผักชีผักถั่ว
ครับ
แตงกวาแตงโมแตงไทยโอ้ครบเลย กินกันไม่หวาดไม่ไหวส่งขายนอกอีก
หอยบ้าน หอยสดๆครับผักบ้านไหลบัวก็มีวันนี้
<laughs> อิ่มหนำสำราญเฉพาะคนไทยเราเนี่ย นะฮะเจ็ดสิบกว่าล้านคนกินไม่หมดพี่น้อง
โอกาสมีเวลาก็มานะครับผม
ข้าวเหลืออยู่ อย่าเห็ดหลายผมบอกอยู่
ชิ้นห้าบาท
เห็ดหลายรัฐบาลซื้อหน่อย ราคาถูก
สวย
แต่เห็ดหน่อยๆแน่มันที่ไรกิโลละยี่สิบบาทคุณเลย
น่ากินมาก ครับ ครับออกมาเลยครับออกมา
<laughs> เอาไว้เล่าไผ่เล่ามัน
ผมขายแล้วจะหมดแล้วด้วยนี่
พะโล้ขาหมู
สีกินไผ่สีกินมัน
น่ากินครับนี่แกงขี้เหล็ก
เนาะ
แกงขี้เหล็กค่ะ
ผู้เห็ดหน้าบ่เป็นไงให้ซื้อ
นี่เป็นเนื้อหมูสดๆครับ
ข้าวตามห้างกินนะฮะ
มีโอกาสมีเวลาก็มานะครับผมฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว
จะคนยังมาบ่หู หูกับแข็งแน่ อ่อนแน่นี่
ครับอันนี้ก็หมึกสด
คุณภาพเยอะแล้วต้องกินน้ำกระลอนนะ
ๆห้าบาท
เออแต่ก่อนกินน้ำลอยงัวลอยควายที่นาเขากินกันนะอร่อยอร่อยหอมด้วย
ห้าบาทครับรอคิวเลยครับ
อ่าจะได้กินไม่ได้พี่น้องนะ
อ่าหมดแล้วนี่
เออเดี๋ยวมันจะออกผุออกลองไปหมดแหละ
นี่ครับแน่นอนครับสูตรคอหมูย่างเกาหลีเขา
เพราะยาฆ่าหญ้ามันหลาย
เมื่อแต่เราเนี่ย
<laughs> ก็ขอให้โชคดีนะครับดูแลสุขภาพตัวเอง
เหลือน้อย
ครับ ถึงใกล้ปีใหม่ก็ขอให้รวยๆทุกท่าน
คนก็เดินเรื่อยๆครับพี่น้องเดินเรื่อยๆอยู่
สวัสดีนะครับ
เป็นหน้าขนมครกครับเอาแล้วใหม่แล้วเงียบเร็วๆนี่นะเงียบไม่ทันนะครับ
มาคนเดียววันนี้มาคนเดียว
น่ากินมาก มีโอกาสมีเวลาก็มานะครับตลาดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์ครับผม ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว นี่ โอ้ยเปิดสามเครื่องครับ แน่นอนขนาดสามเครื่องเลยครับเครื่อง ของเขา คุณภาพจริงๆครับมีทุกอย่างครับพวกปั่นนี่ มะพร้าวยันมะนาวครับปั่นอย่างเดียวเลย อย่างนี้ก็ขายดีเลยเฮียเบิร์ด ขายดีแล้วปั่นไม่ทันเลยนี่
บอกว่าดาบเสียบให้บอกว่า
ทอดไม่ทันแล้ว
ไม้กับดาบใหญ่ครับผม
ทอดไม่ทันแล้วครับเนี่ย
พร้อมแล้วครับพี่พร้อมแล้ว
โอ้โหหมดแล้ว
จ้า เร็วๆครับผมท่าน
ครับมีโอกาสมีเวลาก็มานะครับ
มีเวลามาเลย
พี่น้องก็เดินเยอะอยู่ครับ วันอาทิตย์นะครับตลาดนัดสระสี่เหลี่ยม ปากบ้านครับ ครับผมเดี๋ยวไลฟ์สดสักนิดกันนะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว นี่ครับพี่น้องเดินเยอะอยู่ เป็นด้านแกงครับน่ากินมาก ยำ ลูกชิ้นยำเล็บมือนาง เป็นด้านลาบหมูสดๆครับ ผักต้ม พี่น้องเดิน พอดูครับ อย่าลืมนะครับผมมีโอกาสก็มานะครับ ตลาดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว
หนังไก่สามสิบนะเฮีย เดี๋ยวผมดูให้ครับ
ขอบคุณมากครับ